ฮัลโหล ก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาอยู่ในช่อง KT Inwondergame วันนี้นะคะเขาก็จะมาตอบครบทุกคำถามเลยว่าหายไปไหนมาเลิกทำ YouTube แล้วหรอหรือว่ายังไงทำไมถึงหายไปนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกหมดทุกอย่างไม่มีกั๊กเลยว่าหายไปไหนมานะคะ เริ่มอย่างแรกเลยนะคะ หายไปไหนมาทำไมถึงไม่ทำ YouTube เลยครึ่งปี เขานะคะไปฝึกงานมาแล้วก็เรื่องเรียนหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆนานานะคะ มันค่อนข้างซับซ้อน ก็คือหลักๆก็จะเป็นเรื่องเรียนนะคะ ด้วยความที่เป็นนิสิตอยู่ปีสี่เนาะก็จะต้องเรียนแล้วก็ฝึกงานทำให้ไม่มีเวลาในการมาทำ YouTube เลย เขาก็เลยแบบว่าไม่ได้รับสปอนเซอร์เลยเวลาทักมานะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะ อ่ารับผิดชอบในการทำงานขนาดนั้น แต่ว่าตอนนี้กลับมาพร้อมกับ อ่าแรงใจและแรงกายเต็มที่ในการที่จะทำ YouTube นะคะ ต่อมาเลิกทำ YouTube แล้วหรอ ยังไม่เลิกทำ YouTube นะคะ ยังทำอยู่ทำต่อทำต่อไปนะคะ แล้วก็ หวังว่าหลายๆคนที่ติดตามจะยังติดตามเขาอยู่นะคะ หลังจากที่หายไปหลายเดือนมากกลัวแบบทุกคนจะหายแล้วก็ลืมเขาไปนะคะ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ทุกคนตอนนี้กลับมาแล้วนะ หลังจากวันนี้นะคะเขาก็จะมาทำ YouTube เต็มตัว แล้วก็ไม่หายไปไหนแล้ว พอกลับมานะคะ ข่าวร้ายที่ร้ายที่สุดก็คือเกม Anime Adventure มันหายไปทุกคน คือตอนแรกก็งงว่าทำไมถึง search แล้วมันหาไม่เจอ เราก็เลย หาข้อมูลใน YouTube นะคะ ติ๊ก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 ก็กลายเป็นว่า Anime Adventure นะคะ บิน ทำไมถึงบินทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วสำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะคะ ด้วยความที่ตัวเกมมันเป็นอนิเมะเนาะ เออ เราก็ต้องเตรียมใจไว้บ้างว่าเราจะ โดนลิขสิทธิ์วันไหนก็ไม่รู้ ซึ่ง ไอ ดี เขามันค่อนข้างที่จะโหดนะ เขามี unique ด้วยก็เสียดายอยู่นะคะ แต่ก็ภาวนาให้ Anime Adventure นะคะ กลับมาสู่อ้อมอกพวกเราไวๆ ก็หลังจากวันนี้นะคะ เขาก็ จะกลับมาเล่นเกม แต่ก็ยังไม่รู้เลยนะคะ ว่าจะเล่นเกมไหนดี สำหรับใครที่มีเกมแบบดีๆแนะนำนะคะ แล้วก็เล่นง่ายๆ ไม่ได้เล่นยากมาก แต่ก็เล่นยากก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร สามารถเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาเนี่ยจะคัดเลือกมาเล่นนะคะ อาจจะเล่นทุกเกมเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะคัดเลือกมาบางเกมที่มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ หรือว่าใครอยากเล่นเกมกับเขาแบบพี่คะเปิด stream หน่อยตอนเย็น stream ใน TikTok หน่อยก็สามารถเม้นบอกเขามาได้นะคะ ก็เขาเนี่ยจะเก็บ คอมเมนต์นะคะ แล้วก็เอามา อ่าปรับแล้วก็ทำนะคะในช่องของเขา สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแถลงการประมาณนี้ หวังว่าทุกคนจะยังไม่ลืมเขานะคะ หลังจากที่ห่างหายไปหลายเดือนมากประมาณครึ่งปีได้ ก็กลัวว่าทุกคนจะลืมเขาอยู่เหมือนกันนะทุกคน เพราะว่ามันหายหายไปนานมากทุกคน แล้วกว่าที่จะกลับมาทำก็ป่วยด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะ หวังว่าทุกคนจะยังเก็บเขาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ตอนนี้ก็กลับมาทำ YouTube เต็มที่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ หวังว่าทุกคนจะสนับสนุนแล้วก็คอมเมนต์บอกว่าอยากให้เล่นเกมไหนกันเยอะ ๆ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน มาแถลงการแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะคะ จะเล่นเกมไหนก็ทุกคน ก็รอดูกันนะ